สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแน็กฮันเตอร์นะฮะ และนี่ก็คือเกม SurrounDead นะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วที่เราไปฟาร์มของนะครับ แล้วโดนหมีขย่ำตายนะครับ ผมก็เลยต้องมาโหลด save ใหม่นะฮะ โอเคไม่เป็นไรครับเพื่อท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมขอไปกินน้ำก่อนละกันนะฮะ แหมพลาดอะไรไม่พลาดนะ พลาดโดนหมีขย่ำ น่าสมเพชมากครับผม โอเคไม่เป็นไรครับ ชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้ฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะวิ่งไป ฟาร์มเมืองเดิมก่อนละกัน เพื่อไม่ให้เป็นเสียเวลานะ นี่เดี๋ยวผมจะไปเมืองตรงนี้ก่อนเลย นี่นี่ตรงนี้ เราจะไปเอากระเป๋าใหญ่สักหน่อยครับ แต่บอกเลยนะ ครั้งนี้เราจะไม่โดนหมีขย้ำแน่นอน เพราะว่าผมจะระมัดระวังมากขึ้นครับ พูดอะไรวะ เดินไปเรื่อยๆฮะ วิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึง เรามันวิ่งไวอยู่แล้ว โอเคครับทุกคนหลังจากเราวิ่งมาได้สักพักนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปตรงอื่นนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะแวะช้อปปิ้งก่อนแล้วกัน น่าจะมีของอะไรดีๆให้ผม loot บ้าง แต่ว่าก่อนที่จะเข้าต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อน ไม่งั้นเขาจะตุ๋ยหลังเราได้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะเคลียร์ซอมบี้ตัวใกล้ๆก่อนแล้วกัน เฮ้ย ไอ้ซอมบี้ชาวร็อกมานี่ดิ โอ้ โอ้ทำไมวันนี้เกมมันดึงจัง น่าจะคอมจะพังแล้วฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมเล่นเกมลื่นๆก็สามารถ donate เข้ามาได้นะครับ สักยี่สิบบาทก็ยังได้นะ แต่ผมเก็บไปเรื่อยๆครับทำคอม โอ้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 กระตุกกระตุก วันนี้มันไม่ใช่วันที่ดีของผมเลย ในการเอาตัวรอดนะครับ มาเดี๋ยวผมจะมา loot ของแถวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ ไอตอนที่แล้วที่ว่าผมมาฟาร์มกระป๋องนะ ผมไม่ได้เอาไอ้นี่เว้ยที่เปิดที่เปิดไอกระป๋องอะ แม่งจะกินกินไม่ได้ เกมนี้ผมลืมไปมัน feel คล้ายๆ DayZ อะมันสมจริงไปหน่อยนะครับ สมจริงเกินไป มา ดูก่อนมีอะไร โอ้ไม่ต้องการเสื้อนะครับ ตอนนี้ต้องการกระเป๋าใบใหญ่ๆโตๆสักใบหนึ่ง รู้สึกว่าผมจะเจอกระเป๋าข้างบนไหม เฮ้ย ซอมบี้ตามปะวะ มา ไอ้ซอมบี้บูบี้ซอมบี้บูบี้ เฮ้ย โอ้โห โอ้ my god มาจากไหนเยอะแยะ ไอตัว ตัวนอนผมจะ สังเคราะห์เอ้ยสงเคราะห์เราก็ โอ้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  เลือดลดเลยนะครับ เฮ้ยทำไมมาครั้งนี้ซอมบี้มันเยอะแปลกๆจัง มาผมอุ้ยโอ้โห ด้านหน้าด้านหลังเลย มา ขึ้นมาเลย ขึ้นมา ไอ้พวกซอมบี้ โอเคอะพอเราเคลียร์ทางสะดวกเราก็ loot ของครับ อืม อืม โอเค อันนี้เรามีแล้ว ผมอยากได้กระเป๋าใบใหญ่ว่ะ ผมจำไม่ได้ว่าผมไปรูทห้องไหน แต่ แต่มาดูห้องนี้ก่อนแล้วกัน เผื่อจะเจอนะครับ ไม่รู้ว่าของมันจะสุ่มเกิดไหมอะแต่ละตามันจะเหมือนกันไหม แต่ที่ผมจำได้ผมมาเก็บ เฮ้ยผมรู้สึกว่าผมมาเก็บแถวนี้แล้วได้กระเป๋าใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมจะไม่ตายอะไรอย่างนั้นแน่นอน ปึ๊บ กระเป๋าบอนี่ ใช่ปะ ไม่ใช่กระเป๋าเหรอ โอ้ ท่านผู้ชมเคยฟังเพลงอะโตตงตงไหม เฮ้ยมีเสียงคนยิงกันด้วย ผม เฮ้ย อ้าว โอ้ my god โอ้ my god อืม มาตุ๋ยหลังเหรอ บางช็อตผมไม่ได้ยินเสียงซอมบี้เพราะผมไม่ได้ไอ้นี่นะครับ ผมไม่ได้ใส่หูฟัง ครอบครอบคู่นะ เพราะพอดีปวดหูเป็นสิวที่หู เลยใส่ข้างเดียวอาจจะได้ยินเสียงที่แบบไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ โอเค bullet เก็บมาก่อนนะครับ ผมอยากได้กระเป๋าอะทำไมมันไม่มีกระเป๋า drop ให้ผมเลยวะ หรือมัน drop ตรงนี้ อยากได้จริงๆนะเนี่ย ไม่ได้บูบี้นะ โอ้ฝนตก โอ้ยล็อก ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ตู้เซฟก็ไม่ได้สำคัญอะไรกับเราขนาดนั้นนะ ปึ๊บ โอ้ my god มันจะไม่มีปืนมีอะไรให้เราสักหน่อยเหรอ มีเต็นท์ว่ะ อืม เฮ้ย กระสุนอะไรนี่ เจ็ดจุดห้าหก นะครับ เก็บก่อน น่าจะเป็นกระสุนไรเฟิลนะครับ เฮ้ย ก่อนอื่นผมขอ เช็คก่อนแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ reload ไม่ได้เหรอ ปึ๊บ ก็หากท่านผู้ชม คนไหนที่เล่นเป็นก็สามารถแนะนำผมได้นะครับ ส่วนตัวผมก็ โอ้ยังงงๆ โอ้ ไม่ขึ้นแม่งแล้ว ขึ้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวมา loot ตรงนี้แล้วกัน ผมว่าการตะลุยครั้งนี้มันน่าจะ เป็นการประจนภัยที่สุ่มเสี่ยงมากเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน ไหน โห ตัวเองหิวแล้วด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะมีซอมบี้ร่างใหญ่ปะ ตอนนี้เรายังไม่พร้อมสู้นะครับ พร้อมสู้ได้ไงฮะ ดูดิ ปืนไรเฟิลไม่มีกระสุนเลย ไม่งั้นน่ะ ถ้าเกิด เออไรเฟิลมัน ใช้กระสุนผมคิดว่าน่าจะใช้กระสุนสาม สามศูนย์แปดหรือไม่ก็สามแปดศูนย์นะครับ อืม ไม่มีกระเป๋าจริงๆดี ไม่เป็นไรครับ ไม่มีกระเป๋าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเช็คเช็คแถวนี้ก็ได้ เผื่อจะมีนะ เฮ้ย มันก็ต้องมีของอะไรน่ารู้บ้างอะตรงนี้ ปึ๊บ โอ้ มีของอะไรให้คอยเลย คอยอยากได้ คอยอยากได้ปืน อยากได้กระเป๋า ปึ๊บ โอ้ my god ไปแล้ว ไป ก่อนอื่นเลย ตอนนี้สิ่งที่สำคัญก็คือที่เปิดกระป๋องนะฮะ ก็ต้องมี ไม่งั้นเราจะกินอาหารไม่ได้นะครับ รู้สึกว่ารถคันนี้น่าจะขับได้ไหม ถ้าขับได้ก็ดีดิ เฮ้ย ขับไม่ได้แต่ไม่ไฟติด โอเค อย่าไปสงสัยนักเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่กันก่อนก็ได้ฮะ ไปหาที่อื่น แต่จำได้ว่าได้กระเป๋าใบใหญ่ที่นี่ทำไมตรงนี้มันไม่มีผมก็ไม่เข้าใจ เฮ้ย หัวเทียน เผื่อใช้ได้นะครับ ปึ๊บ ไป ได้เวลาออกจากที่นี่กันเถอะ อืม เฮ้ย เดี๋ยว แป๊บนะ ผมคิดว่าผมน่าจะฟาร์ม น่าจะฟาร์มไม่ถี่ถ้วนนะครับ เดี๋ยวผมลองฟาร์มใหม่ก่อน อาจจะลืมจุดตรงไหนที่ฟาร์มไปนะครับ มันก็ต้องมีสักจุดบ้างแหละวะ ที่จะมีของดีให้เราไป loot นะฮะ บุ๊บ โอ้ย ไรเฟิล drop ครับ เก็บของดีมีกระสุนมาใช้ดีฟ่า ฮะ เดี๋ยว ไม่มีเหมือนกันเหรอ โอ้ อนาถามากครับ ตอนนี้มาแบบโคตร survival อะ survival อะ มาเดี๋ยวเราจะวิ่งแยกออกไปตรงตัวนี้แล้วกันนะ เราอาจจะไปเจอของดีก็ได้ โอเคครับ หลังจากเราวิ่งมาได้สักพักหนึ่งนะฮะ ผมก็มาสู่บ้านหลังเดิมที่ผมโดนหมีขย้ำนะฮะ จุดนี้ โอเค ผมก็ขอมาฟาร์มตรงนี้ก่อนหน่อยแล้วกันนะฮะ เผื่อจะเจอปืนสักกระบอก แต่ว่าครั้งนั้นที่มาฟาร์มเนี่ย ผมเจอปืน shotgun นะฮะ หนึ่งกระบอก โอเค เดี๋ยวผมจะเคลียร์ซอมบี้ ซอมบอยตรงนี้ก่อน ปึ๊บ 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 เรียบร้อยครับ หนึ่งตัว ไอตัวเนี้ย ทีเด็ดเจ็ดยัดน้ำเลย มันไวฮะ เราต้องเคลียร์ก่อนนะฮะ โดนลุมทีนี่ผมไปหาพระเจ้าเหาเลยเนี่ย มา เดี๋ยวฟาร์มตรงนี้แล้วเราจะ อุ้ย กลับ safe zone ก่อนก็ได้มั้ง โอ้ รู้สึกเราเจ็บแล้วนะฮะ ปุ๊บ ใช้ก่อน โอ้ หน้ามืดเลย จำได้ว่าผมเจอปืนในโรงรถอะ shotgun อะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า พยายามจะไม่ฟาร์มให้มันมืดมาก แล้วจะไปเจอ หมีโคล่างับ อ๋อ ทุกคนแปลว่าเกมนี้คือ ถ้าเกิดเราเข้าใหม่นะฮะ แต่ละจุดในการ drop ของที่ว่าเราคิดว่ามัน drop เดิมๆเนี่ย มัน มันไม่ได้ drop เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ มันก็จะสุ่มของมันไป random ของมันไปนะฮะ โอเค ผมพอเข้าใจแล้ว ตอนแรกอ่ะ ผมก็กะ เอ้ย จะเดินมาตรงนี้เผื่อมันจะ drop shotgun ไง แม่งเอ้ย พลาดนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราเริ่มใหม่กันได้ มา ตรงนี้ไม่มี ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผมว่าผมจะฟาร์มให้มันมีระดับหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเดินเลาะๆไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการเอาชีวิตรอดในแบบ สบายๆชิวๆ อืม หูบ้านนี้มัน เอาไงอะ ใช้คำว่าขี้เกลือได้ไหม โอ้ ไม่มี ไม่มีอะไรแบบเปิดกินเลยนะครับ โหผมหิวอ่ะ หวังว่าคงจะไม่ตายนะ โอเค เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าโซนด้านหน้าเราจะมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวเป็นห้างเหรอ ไอ้ตรงที่ว่าเราวิ่งมาป่ะครับ อ๋อใช่ใช่ห้างตรงนู้น หิวข้าวเลยเนี่ย เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย ลองดูฮะ ซอมบี้มีไม้เบสบอล ผมไม่เอานะครับ หรือว่าเราจะ เฮ้ย เราต้องเดินไป food court ก่อนนะครับ เผื่ออาจจะเจออาหารนะฮะ ไป เพราะว่าตอนนี้ค่าอาหารผมเหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะ เราจะไม่พร้อมการเดินทางนะครับ ใจผมอยากจะไปเมืองใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าเมืองใหญ่นี่น่าจะมีซอมบี้ดุๆหลายตัวเลยนะ แล้วก็อาจจะมีบอสซอมบี้นะครับ ตอนนี้เราก็ควรที่จะต้องฟาร์มปืนให้มัน full option ก่อน เดี๋ยวผมก็ survey survey แถวนี้ก่อนแล้วกัน เนี่ย บอสแม่งยืนอยู่ผมไม่กล้าเดินเข้าไปว่ะเดี๋ยวผมแห้ง มา เราจะมาเอาชีวิตรอดแบบ The Walking Dead นะครับ นี่เราคือตัวละครลิกก็ได้ ลิกบ้ากาม โอ้ ถึง food court แล้ว เย้ แวะเซเว่นหาอะไรกินก่อนแล้วกัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ เห็นไหม ไม่เห็นนะ ซอมบี้มัน สายตาสั้นนะครับ โอเค เก็บก่อนเลย เดี๋ยว เดี๋ยวกินอาหารกระป๋องไม่ได้ แม่งเอ้ย อนาถ มา อะไรอะ เก็บครับ อุ้ย โหแม่คุณ บั๊กหรือ น่าสงสาร เรียบร้อยครับ ตายคาเชล เฮ้ยดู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 ชักกันเด็กก็เดวเดวเดว ไม่มีฮะ โอ้ทำไมตรงนี้มันจนแท้ รอบนั้นมานี่อาหารเต็มเลย ปึ๊บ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  อะไรอ่ะ อืม นี่ไง เจอแล้ว เดี๋ยวผมขอ eat food ก่อนนะครับ เพื่อจะไม่ให้ตัวเองหิว โอเค ตอนนี้ค่าของก็ เอ้ย ค่าอาหารก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วตอนนี้ก็คือใกล้จะมืดแล้วด้วยฮะ ผมว่าอันตรายแน่นอน เอาไงดีเราจะกลับ safe zone ก่อนไหม มาแม่งไม่ไกลเลยฮะ แป๊บๆก็จะหมดไปวันๆแล้ว หรือเราจะตะลุยอย่างนี้ต่อดี นี่ไง shotgun oh my god มา drop อะไรตรงนี้ มา drop อะไรตรงนี้ ให้ตายเถอะ เช็คแค่ คือ shotgun แม่งมา drop ในถุงถังขยะ ปวดหัวเลยครับทุกคน เดี๋ยว shotgun นี่ไรเฟิลไม่มีนะครับ ฮะ เออ reload ดิ เออ มาดิ เอาดิ อย่างนี้ก็ซ่าได้แล้วนะครับ มีปืนแล้ว กลัวอะไร ปึ๊บ โอเคครับ เก็บอาหารกระป๋องมาก่อน ตอนนี้เราต้องจำเป็นต้องมีอาหารติดกระเป๋าไว้นะครับ เราจะไปเอาชีวิตรอดในโลกข้างนอกกันนะครับ มา เดี๋ยวผมจะลองเดินเลาะๆไปแล้วกัน อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเปื่อยๆหน่อย ตะลอนตะลอนไปเรื่อยครับ เป็นการเอาชีวิตรอดแบบคนไร้บ้านอ่ะ อุ้ย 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 เจ็บเนี่ย เป็นการเอาชีวิตรอดแบบคนไร้บ้านนะครับ เดินไปเรื่อยๆ เจอที่ไหนก็พักนะ สู้ไม่ไหวก็กลับ safe zone ถ้าผมลองเดินเลาะไปทางนี้ได้ปะวะ มันน่าจะมีของอะไรให้ผมหน่อยนะ ตรงนี้ ทิศนี้นะครับ ก่อนที่จะไปนะครับ ก่อนที่จะไป ฮึบ ฮิว โอ้ มียาอีกไหม อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยว ปึ๊บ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  โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราลองเดินไปทางทิศนี้ดูนะฮะ ไปเรื่อยๆ เราเจอเมืองด้านล่างครับ ผมก็ต้องลงไปฟาร์มหาอาหารเพื่อเอาตัวรอดหน่อย วันนี้เป็นวันที่ การเดินทางของเรานี่มันช่างยาวอยู่นะครับ ปกตินี่ถ้าเป็น อี พี ที่แล้วนี่ก็แป๊บๆโดนหมีขยุ่มก็แห้งครับ อุ๊ย โอ้ ที่นี่เราจะเดินสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกไม่ได้นะ ซอมบี้อยู่ไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย มา ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเข้าไปใน market นะครับ อาจจะมีของที่จำเป็นสำหรับเรานะครับ ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นก็ดี ไม่เห็นก็จะได้ไม่ต้องเสียแรง หรือเห็นวะ ช่างมันนะ โอ้ ฉันอยากได้อาหาร ฉันอยากได้อาหาร โอเคครับ เก็บมาก่อน ปึ๊บ เก็บอะไรได้ก็เก็บนะครับ ดีกว่าไม่มีอะไรให้นะ หรือไม่ก็กำขี้ดีกว่ากำตด ปุ๊ดปุ๊ด เฮ้ย ซอมบี้วิ่งเร็วปะวะ ไม่ใช่นะ ไป อุ้ยจะมืดแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย แม่งเอ้ย ยังเห็นคอยอีกเลย ฟันแม่งเลย เรียบร้อยครับ ไป เฮ้ย ตรงนี้รู้สึกมันจะเป็น กัมมันตภาพรังสีเหรอ อืม ผมไม่เข้าดีกว่า ไปดีกว่า ไปตามทางของเราดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมจะกลับ safe zone ให้มันเช้าแล้วกัน ผมรู้สึกไม่ค่อยถูกจริตกับตอนมืดนะฮะ พอดีว่าสายตาไม่ค่อยดี มองไม่ค่อยเห็น มา เดี๋ยวเราเดินทางกลับ safe zone ก่อน ค่อยเดินทางใหม่นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม หลังจากผมวิ่งมาได้สักระยะหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึง safe zone แล้ว นี่คือเหตุผลที่ผมขอกลับมาก่อนนะฮะ พอดีผมไม่มี night vision มองในตอนคืนกับไฟฉายนะครับ และอย่างคือ อี พี ที่แล้วโดนหมีขย้ำตอนคืนนะฮะ ผมก็เลยเข็ด ไม่เป็นไรครับ มืดก็กลับ safe zone เอาแล้วกัน เราค่อยฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ ค่อยไป มาถึง safe zone แล้ว โอ้ ผมติดอะไรเนี่ย เดี๋ยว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  ผมโดนติดอะไรอะ โอ้ ติด ติดกำแพง โอเคครับ มาเดี๋ยวผมจะไปนอนสักงีบก่อนนะ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยฮะ เหนื่อยจากการเดิน sleep sleep โอเค เฮ้ย หลังจากนอนพักมาได้คืนนึงนะ เช้าแล้ว มา อ๋อ วันที่สามแล้วนะ ในการเอาตัวรอดในโลกซอมบี้นะครับ มีอะไรบ้างนี่ ไอ้ตรงซื้อของนี่มันซื้อยังไงอะผม ผมก็ยังซื้อขายกันไม่ค่อยเป็นนะฮะ ต้องบอกก่อน มันต้องแบบ มันต้องกดซื้อยังไงก่อน อืมเดี๋ยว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  ปึ๊บ กดซื้อยังไงผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ หกสิบหกสิบหกสิบ อืม ก็ไปฟาร์มเอาก็ได้ฮะ เอ้ยของเรายังไม่ค่อยมีเลย มาก่อนที่ผมจะออกเดินทางไปข้างนอกอีกนะครับ เดี๋ยวผมขอ โต้ยปลากระป๋องหน่อยละ ปึ๊บ เดี๋ยว คลิก ปึ๊บ โอเค แล้วก็ อีกทีหนึ่ง หกสิบสองแล้ว นี่อะไรเนี่ยเธอ ปึ๊บปึ๊บ นี่อะไรเอ่ย เจ็ดสิบเจ็ดโอเคครับได้อยู่ อย่างน้อยก็ไม่ทำให้เราหิวมากนะครับ เฮ้ย ไอพ่อค้า นี่หลุดมาจากไอ้นี่หรือเปล่าหูแม่ง ให้ตายเถอะนึกว่าอาวุธสงครามนะครับ ซื้อขายกันยังไงอ่ะอยากได้ปึงอ่ะ อยากโอ้ยอยากได้ปึงอ่ะ โอ้ยอยากได้ เดี๋ยว ปึ๊บ ห้าหกสิบห้า เรามีอยู่สิบห้าเหรอ หกร้อยห้าสิบ โอเคฮะค่อยว่ากันเราสายฟาร์มก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทางทิศนี้ดูไหม ลองเดินไปเรื่อยๆครับ ก่อนอื่น เดี๋ยว มา เตรียมอะไรให้พร้อมก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไป ทางทิศนี้นะครับ ลองไปทิศอื่นบ้างฮะไปเรื่อยๆ เฮ้ยมี เรียบร้อยครับ ก่อนไปนะฮะ ขอล่าเอาเนื้อกวางก่อนเฮ้ยแม่งเอ้ย ช่องเต็ม เดี๋ยวเดี๋ยว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บโอเค ได้สักสองก็ยังดี โอ้โห เดี๋ยว นี่หัวเทียนครับตอนนี้ เอาไงดีอีโต้ไม่ใช้อยู่แล้วอะทิ้งครับดอก เก็บหัวกวางก่อนเผื่อมีประโยชน์นะฮะ แล้วก็ กระสุนนี่ได้อยู่ มาไปนะฮะไป ลากวางสักหน่อย เดี๋ยวไม่มีอะไรกิน ปึ๊บ เดี๋ยวเราวิ่งกันต่อ วิ่งไปเรื่อยๆบ้างนะครับ โอเคฮะ ผมมาเจอถนนแล้ว มา ขอเคลียร์ซอมบอยหัวบี้ก่อนนะครับ เฮ้ย ตรงนั้นก็มี เฮ้ย รู้สึกจะ airdrop หรือเปล่านี่ มีควันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปสำรวจกันดู เฮ้ย มา โอเค รู้ ดูก่อนนะ เผื่อมีอะไร ผมไม่เก็บตังค์นะครับ ในโลกล่มสลายงี้ ผมว่าตังค์มันไม่ใช่ปัจจัยที่เราต้องควรจะเก็บนะครับ เฮ้ย โหแม่ง airdrop แน่เลยอะ จะเจอกลุ่มคนไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมเคยแบบ แม่งเกิดมาแล้วเจอกลุ่มคนไม่ดีเว้ย โอ้โห แม่งโคตรโคตร fail อะ นี่อะไรอะ ไป เดี๋ยวเราไปนะ ไปเรื่อยๆนะ โห ถ้าเรามีรถสักคันก็ดีเนาะ จะแวะฟาร์มตรงนี้ก่อนไหม ไหนๆก็มาถึงแล้วนะ อาจจะเจอของดี มา ไอ้ซอมบี้ เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย มีอะไรให้รู้บ้างตัวนี้ มีเงินอีกแล้ว แล้วเงินก็ไม่ได้เยอะเลยนะ ซอมบี้ อืม อะไรวิทยุ ไม่รู้จะใช้ทำไมนะครับ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปสำรวจด้านบนดีกว่า เฮ้ย มีซอมบี้คานด้วย เผื่ออาจจะเจอของดีนะครับ บนตึกนี้ ช่วงนี้ที่ผมไม่ค่อยได้เลย เออ ลงเกม SurrounDead นะครับ พอดีผมมีโปรเจกต์เกมอุลตร้าแมน แล้วก็เกมไอ้นี่อ่ะ ไอ้พวกคาเมนไรเดอร์นะ ที่เพื่อนๆเรียกขอกันมานะครับ ผมก็เลยอาจจะแบ่งเวลามาแบบทำ Surround บ้าง อุลตร้าแมนบ้าง แล้วก็มาสค์ไรเดอร์บ้างนะครับ แต่รับรองครับ ทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมแน่นอน แต่อาจจะช้าหน่อยช่วงนี้ ฮึบ โอ้ ไม่มีอะไรเลย มีแต่อาหารกระป๋อง อยากได้ปืนกระบอกนึง มีปืนไหม อะไรนี่ อยากได้กล้องสองทางไกล ไปดีกว่า ตึกนี้ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรเด็ดๆให้ผมเก็บแน่เลย เฮ้ย นี่ไงกล้องก็เก็บสิครับ นี่ไฟฉาย อ่ะ เอาดิ เอาดิ บอกเลยตานี้ กูฟ้องแน่ โอเค มา บอกแล้ว ฟาร์มครั้งนี้ต้องได้อะไรกลับไปบ้างนะครับ หรือว่าลองขึ้นไปดูอีกชั้นหนึ่ง อาจจะเจออะไรที่น่าเก็บ เฮ้ย แม่งเอ้ย อยากได้ปืนอ่ะ เฮ้ย ข้างบนไม่มีซอมบี้เลยเหรอ โอเคครับ ขึ้นมาชั้นสุดท้ายละ เดี๋ยว อะ อะไรอ่ะ ยัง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 ไม่เอานะครับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ค่อยมาใหม่ เฮ้ย เหมือนจะเจออะไร มีด ไม่เอา ก็เดี๋ยว อี พี นี้ผมจะวิ่งไปดูตรงที่มันมีควันขึ้นแล้วกันนะฮะ แล้วก็ วิ่งกลับ safe zone อี พี นี้ก็อาจจะเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนี่ เดี๋ยวผมจะพาล่อนเลย จะพาทัวร์รอบ map เลยนะครับ เป็นการเดินทางแบบยาวๆไปเลย ว่ามันจะไปได้ถึงไหนนะครับ ตรงนี้ก็ อี พี เท่านี้ก่อนนะครับ โอ้ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ห้องนี้มีอะไรไหม เฮ้ย กล่องนี้น่าหา กล่องนี้น่าหา เช็ดเป็ด โอเคครับ เดี๋ยวลงไปด้านล่างดีกว่า ไม่มีอะไรให้เรา น่ารูทเลยฮะ ไปเดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปตรงที่มันมีควันขึ้นแล้วกันนะ คิดว่าอาจจะเป็น airdrop นะ โอ้ ซอมบอย อาจจะเป็น airdrop นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีซอมบี้ชุกชุมอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เฮ้ย ทุกคนน่าจะใช่ airdrop จะมีคนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ว่าเราไปก่อน อาจจะเจอของดี ของดีกลับไปนะครับ ง้อ ปึ๊บ ไม่มีซอมบี้เห็นเราใช่ไหม โอ้โห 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 เก็บดิ เก็บดิ โอ้โห เฮ้ย เสียงอะไรวะ หลอนอะไรเนี่ย หลอนอะไรเนี่ย เก็บก่อนนะฮะ โอเคฮะ เก็บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยผมไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดว่าเราแบบยังไงอะเรามีเต็นท์อะเราสามารถเอาของเก็บไว้ในเต็นท์เราได้ไหม ผมเห็นผู้เล่น เออคลิปอื่นเขาก็บอกช่องอื่นเขาก็บอกว่าเราสามารถเก็บได้นะครับ เดี๋ยวจะไปลองดูว่ามันเก็บได้หรือเปล่าไปผมมาเก็บแค่นี้แล้วกัน โอเคผมได้กระเป๋าใหญ่ตามที่ผมหวังแล้ว มา เฮ้ย มาปุ๊บ เฮ้ยมันมีโอ้โหตรงนั้นอีกจุดนึงอ่ะ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยเป็น อี พี หน้าแล้วกันเนาะ โอเคจุดตรงนั้นเดี๋ยวเป็น อี พี หน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ ผมก็เดินทางมาได้ระยะหนึ่งแล้วฮะจาก safe zone มาสู่จุดนี้นะครับอาจจะเจออุปสรรคอะไรหน่อยนะครับ โอเคครับทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Next Hunter ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ